สำหรับคนที่ใช้ TradingView ในการหาไอเดียลงทุนนะครับ ปกติแล้วคุณจะต้องเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ TradingView ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเข้าไปใช้ TradingView ทีนี้ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ ในเมื่อเราจำเป็นต้องใช้บ่อยๆอยู่แล้ว สู้เราติดตั้ง TradingView เนี่ยลงไปในตัวเครื่อง Windows ซะเลย แล้วก็คลิกเดียวใช้งานได้ทันที แบบนี้จะดีกว่าไหมครับ ส่วนวิธีการนั้นง่ายมากเลยครับ เราก็แค่เข้า TradingView ตามปกติ ปกติผมจะใช้หน้า Superchart เป็นประจำนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ให้เราคลิกไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ จากนั้นเลื่อนมาที่หัวข้อ More Tools ครับ เราจะเห็นหัวข้อย่อยที่เขียนว่า Pin to Taskbar ให้เราคลิกตรงนี้จากนั้นตอบ Yes ครับ และตอนนี้เราจะได้โปรแกรม TradingView เอาไว้ที่ Taskbar เวลาเรียกใช้เนี่ยก็คลิกเดียวง่ายๆครับ ตัวโปรแกรม TradingView ก็จะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าสะดวกกว่าวิธีการเดิมของคุณ เทคนิคดีๆแบบนี้มีบอกในช่องเราเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้ และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้เครื่อง Mac ถ้าอยากทำแบบเดียวกันนี้ได้ เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าคุณบอกเดี๋ยวผมจัดให้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ